Gen Y Smile Club by Fluocaril
นี่ไหนๆก็มาบ้านออมแล้วเดี๋ยวทำขนมให้กินเอาป้า
โอเคแค่นี้ก่อนนะแม่เรียกแล้วโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน เออได้เออขนมอะไรอ่ะ
ขนมไซโยนาระรู้จักเป้า
โหเพื่อนเรานี่เยี่ยมจริงเลยทำขนมญี่ปุ่นเป็นด้วย
เอยจริงๆเราก็ขนมจากนั่นแหละแต่ว่าไม่ปิ้งไงใช้วิธีอบเอามาช่วยกันดีกว่า
ได้เลย
เอาล่ะส่วนผสมสุดท้ายใส่น้ำตาลลงไป
เฮ้ยนี่มันเกลือนี่ใส่ผิดแล้วมั้ง
ถูกแล้วที่ต้องเขียนว่าเกลือเนี่ยให้มดงงไงมดจะได้ไม่ต้องมาตอมน้ำตาลของเราโอ้ยไม่รู้อะไรเลย
เออถ้าจะจริง เฮ้ยใส่อะไรมากมายอ่ะคนจัดฟันอย่างเราอ่ะทานหวานมากไม่ดีนะ
ไม่ดียังไงก็แปรงฟันออกจะบ่อย
ก็เพื่อนเราอ่ะเพิ่งถอดเหล็กดัดฟันมาแล้วเกิดรอยวงขาวๆที่หน้าฟันอ่ะนั่นแหละเรียกว่ารอยด่างขาวที่ฟันเพราะเกิดจากการกินหวานมาก
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อเดี๋ยวเราแทงโก้ไปหาพี่หมอโนให้ สวัสดีครับพี่หมอโนยุ่งอยู่หรือเปล่าครับ
สวัสดีจ้าน้องเซินเจิ้น พี่หมอโนไม่ยุ่งค่ะถามมาถามมา
พอดีผมอยากทราบสาเหตุเกี่ยวกับรอยด่างขาวที่ฟันนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
รอยด่างขาวบนผิวเคลือบฟันเกิดจากการที่รับประทานอาหารที่มีน้ำตาลมากแล้วแปรงฟันได้ไม่สะอาดหรือไม่สม่ำเสมอเพียงพอซึ่งเป็นสภาวะเริ่มต้นของการเกิดฟันผุค่ะโดยปัญหานี้เกิดขึ้นได้กับคนทั่วไปแม้จะไม่ได้จัดฟันนะคะแต่การจัดฟันก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะมีรอยด่างขาวได้มากกว่าคนปกติค่ะแต่การป้องกันนั้นทำได้ไม่ยากค่ะแค่เราหมั่นแปรงฟันให้สะอาดและทั่วถึงและอมน้ำยาบ้วนปากช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียก็ช่วยได้เช่นกันค่ะสำหรับน้องๆที่กำลังจัดฟันลดการกินขนมหวานและอาหารที่เหนียวติดฟันง่ายๆอย่างขนมที่กำลังทำอยู่เนี้ยก็จะดีมากนะคะพี่มโนแอบเห็นนะ
ขอบคุณครับพี่หมอโนเดี๋ยวจะบอกออมให้นะครับ
ไม่ทำแล้วนะกลัวเป็นรอยด่างขาวที่ฟันอะขอตัวไปแปรงฟันก่อน
แล้วอย่าลืมเลือกแปรงสีฟันกับยาสีฟันสำหรับคนจัดฟันอย่างเราด้วยนะ
รู้แล้วล่ะน่ะเราก็ใช้ Fluocaril Ortho123 เหมือนกันจัดฟันต้องจัดเต็ม